สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้มีหวยฮานอยสามนอยมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นค่ะ ก่อนอื่น แอดมินก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ สำหรับ หวยของวันที่ สิบสี่นะคะวันที่สิบสี่ ผลของฮานอยธรรมดานะคะปกติฮานอยปกตินะคะ ก็จะไปมีแปด ผลที่ออกก็แปดห้าสามนะคะ แล้วก็สี่หนึ่งนะคะพิเศษก็เจ็ดศูนย์สอง เก้าสองนะคะ วี ไอ พี หนึ่งห้าสองและสิบเอ็ดนะคะ อ่า แอดมินให้เด่นสามเด่นเจ็ดวิ่งรูดสาม เจ็ดนะคะ เด่น สาม เข้าตรง ฮานอยปกติค่ะเพื่อนๆค่ะฮานอยปกตินะคะ เด่นสามเข้าตรงนี้ค่ะ สามตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่สามตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วก็แอดมินก็ เจาะให้นะคะเข้าเข้าตัวกลับนะคะเข้าตัวกลับค่ะสามห้าค่ะ สามห้านะคะนี่ห้าสามนะคะ นะคะส่วนนะคะส่วนพิเศษนะคะรอบพิเศษนะคะเข้าแต่เจ็ดตัวนี้นะคะเป็นเด่นนะคะเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะเข้าเจ็ดค่ะ แต่ตัวนี้ก็หลุดไปนะคะตัวนี้ก็หลุดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ วี ไอ พี วี ไอ พี หลุดค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูฮานอยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูฮานอยมัดรวมนะคะ ของวันที่สิบห้านะคะ แอดมินเจาะได้ตัวไหนเพื่อนๆมารอดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็โชคดีไปหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆโชคดีไปหนึ่งตัวค่ะตัวกับห้าสามนะคะ ตัวเลขก็มีผิดมีเข้าบ้างนะคะมีเข้ามีออกมั่งนะคะมีเข้ามีหลุดมั่งนะคะ ตัวเลขจะมีเข้ามั่งหลุดบ้างนะคะเพื่อนๆมีเข้าอยู่ตัวกลับนะคะชุดนี้มีเข้าตัวกลับสามห้านะคะ สามห้าห้าสามค่ะเดี๋ยวเรามาดูฮานอยนะคะ ว่าของวันที่สิบห้านะคะว่าแอดมินจะเจาะได้ตัวไหนนะคะ อรอบนี้แอดมินได้เด่นนะคะเด่นเด่นสามค่ะเด่นสามนะคะ นะคะวิ่งรูด สาม นะคะเพื่อนๆวิ่งรูดสามค่ะนะคะ ตัวที่แอดมินเจาะให้วันนี้นะคะ ได้สาม ศูนย์ นะคะ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ ส่วนตัวกันนะคะแอดมินให้สาม สามนะคะตัวกันนะคะ สาม สาม นะคะ สาม สี่ค่ะ นะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบที่สุดนะคะ แอดมินชอบนะคะ สาม ศูนย์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ทุกครั้งไปกลับทุกครั้งนะคะเพื่อนๆไปกลับทุกครั้งค่ะ สาม แปด วันนี้แอดมินให้สองตัวนะคะที่แอดมินชอบสุดๆนะคะ นะคะ แล้วก็ตัวกันก็มีสาม สามและสาม สี่นะคะเน้นสามค่ะเพื่อนๆเน้นสามนะคะเด่นสามค่ะวิ่งรูดสามนะคะ วิ่งรูดสามค่ะ ผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ก่อนออกไปแอดมินก็ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ